สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยูอีกแล้วนะคะ กับรายการอยากรู้ตอบหน่อย เฮ้ วันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์พี่ๆอู่สีนะคะ ในหัวข้อตอนช่วงนี้น้ำมันมันแพงมาก แล้วก็เขามีวิธียังไงบ้างในการขับรถขับราให้ประหยัดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยไป ค่ะวันนี้จะถามว่าน้ำมันมันแพงเนี่ยพี่มีวิธีประหยัดน้ำมันยังไงบ้างคะ
ครับ ต้มสิครับ อย่าไปทอด <laughs> ไม่ใช่ครับก็เอาง่ายๆก็อย่าขับสักแปดสิบนะครับ ประหยัดได้
ถามว่าช่วงน้ำมันน้ำมันน้ำมันแพงอย่างเงี้ยพี่มีวิธีการประหยัดน้ำมันยังไงบ้างคะ
เวลาขับรถก็คือขับแบบแปดสิบไม่ไม่เกินร้อยประมาณนี้ครับขับอยู่ในช่วงที่ประหยัดน้ำมันนะครับ
ถ้าไม่มีความจำเป็นไหนก็คืออยู่บ้านไม่ไปไหนครับผมประหยัดสุดแล้ว พอช่วงนี้ก็เศรษฐกิจเนาะรู้ๆกันอยู่ครับผม
ก็ต้องบรรทุกให้เบาลงแล้วก็ ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกันบรรทุกได้บรรทุกต้องเบาลง
ใช่ครับ
ก็ขับขี่รถรักษาความเร็วคงที่ครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ขนสัมภาระเยอะ คือให้น้อยลงครับ
ครับวันนี้มาสอบถามว่าช่วงเออราคาน้ำมันแพงค่ะพี่มีวิธีการประหยัดน้ำมันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ ยังไงไม่สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อะไรประมาณนี้ครับแบบเติมน้ำมันอะไรก็ดับเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไปทำงานกับเพื่อนนะครับไปทำงานกับเพื่อน
เพื่อนนะครับ
ขับรถไม่เกินเก้าสิบครับใช้รถเท่าที่จำเป็น
กลับกับเพื่อนครับ
ไปกับเพื่อน
ครับ
อ๋อจากการที่เราเอารถยนต์มาเราก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์มาครับก็ประหยัด ทั้งที่จอดแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ช่วงน้ำมันแพงเนี่ยพี่มีวิธีการประหยัดน้ำมันยังไงบ้างคะ
ใช้เท่าที่จำเป็นครับผม
อย่าเบิ้ลครับอย่าเบิ้ล
ขอบคุณค่ะ มาแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปถามพี่ๆอู่สีมาแล้วนะคะ จากคำถามที่ว่าช่วงน้ำมันแพงอย่างนี้เขามีวิธีการประหยัดน้ำมันกันแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็ได้คำตอบมาแบบหลากหลายมาก เราก็อยากรู้ว่าแบบพี่ๆคนไหนที่มี วิธีการประหยัดน้ำมันแบบอื่นอีกไหมให้คอมเมนต์บอกเลยนะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปอยากรู้เรื่องไหนนะคะรอติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ช่างชัยนะครับสิริชัยแพ่งอุทัยหัวหน้าโรงงาน Isuzu Car Center Paint พิษณุโลกในกลุ่ม Isuzu ฮกอันตึงนะครับวันนี้นะครับช่างชัยจะมาพูดคุยในเรื่องหลักการทำงานของ Isuzu Car Center Paint นะครับ นโยบายของผู้บริหารนะครับ เน้นหลัก ใจความสำคัญนะครับมีอยู่สามประการด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ ทักษะฝีมือของช่างนะครับ ของเรานะครับเราผ่านเกณฑ์มาตรฐานการสอบมาตรฐานของตรีเพชรนะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับฉะนั้นเราจะมีการอบรมพัฒนาตามหลักสูตรอยู่ตลอดเวลาเรื่องที่สองนะครับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับของเราเนี่ยเราเน้นเลยนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือต้องเพียงพอต่อช่างต่อการทำงานแล้วก็เรื่องของการบริการนะครับ ทางคุณลูกค้าไว้ใจได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของออนไลน์นะครับช่องทางของการโทรนะครับ ของ ไลน์ นะครับเราก็จะติดตามส่งความคืบหน้านะครับ ติดตามว่าส่งมอบไปแล้วคุณลูกค้า เป็นยังไงบ้างนะครับใช้รถเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ความคาดหวังของคุณลูกค้าก็คือเวลาที่เหมาะสมวันนี้ช่างชัยนะครับขอฝากศูนย์ซ่อมสีอีซูซุคาร์เซ็นเตอร์เพนท์ด้วยนะครับเราอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ แล้วก็อยู่ถ้ามาทางพิษณุโลกก็จะอยู่เส้นสิงหวัฒน์นะครับที่จะไปพิษณุโลกสุโขทัยนะครับอยากจะซ่อมรถนะครับอีซูซุหรือต่างยี่ห้อหรือรถประกันรถเงินสดเราดูแลได้หมดนะครับเข้ามานะครับเราเป็นที่ปรึกษาได้เราดูแลให้ได้นะครับช่างชัยขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ